ก็ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองของแพร่เนาะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่หมู่บ้านนาตองเนาะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาเลย คือแบบขึ้นมา 30 โลก็เจอแบบธรรมชาติที่แบบ โอ้โห สดใสสดชื่น หนึ่งในหมู่บ้านลับๆ ท่ามกลางหุบเขา ที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก หมู่บ้านนาตองจังหวัดแพร่ หมู่บ้านที่มีภูเขารายล้อมและมีลำธารไหลผ่าน เป็นอีกหนึ่งพิกัดในแพร่ที่น่าเที่ยวมากๆ นอกจากจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและบรรยากาศดีๆแล้ว ที่นี่เรายังจะได้เจอกับสัตว์หายากอย่างเต่าปูลู เต่าที่มีหางยาวและสามารถปีนต้นไม้ได้ และยังมีพิพิธภัณฑ์โบราณคดีของชุมชนอีกด้วย เราจะได้เจอกับโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่มีอายุเป็นพันๆปีเลย ปิดท้ายกับการไปนอนโฮมสเตย์ริมลำธาร กินผัดไทยโบราณกลางป่า ที่บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในโฮมสเตย์ที่ต้องมาเลย ตามไปดูกันว่าทริปนี้จะสนุกและน่าเที่ยวตามแค่ไหน และตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถ ไปยังโฮมสเตย์ที่พักกลางหุบเขาเนาะเป็นที่พักลับๆ ซึ่งเราก็คือยังไม่เคยมาแพร่หลายรอบแล้วคือยังไม่เคยไปพักที่นี่เลย ดูจากบรรยากาศดูจากภาพของที่พักแล้วคือแบบบรรยากาศดีมาก ตัวที่พักจริงๆแล้วอะอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนาะแต่พอเราได้ปักจากเมืองเข้ามาที่พักก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ทางก็คือจะเป็นทางเล็กๆขึ้นเขาตลอด อยู่ท่ามกลางป่าจริงๆ เดี๋ยวเรารอชมกันว่าที่พักจะบรรยากาศดีและสวยน่าเข้ามาพักผ่อนแค่ไหน แต่ระหว่างทางนี่คือ ทางนี่เต็มไปด้วยต้นไม้และลำธารเนาะบรรยากาศดีมากๆ ไป และในที่สุดเราก็มาถึงที่พักคืนนี้ของเราแล้วเนาะก็ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองของแพร่เนาะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่หมู่บ้านนาตองเนาะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาเลย แล้วก็ท่ามกลางลำธารเนาะแม่น้ำแบบนี้เลย นี่ที่พักบรรยากาศดีมากอากาศอย่างเย็นเลย มีสัญญาณมือถือด้วยนะ นี่ก็สำหรับคืนนี้เรามาพักกันที่นี่เลยโฮมสเตย์มีทั้งหมด 3 หลังเนาะเดี๋ยวจะให้ดูกันอยู่ติดแม่น้ำเลย นาคานาตองโฮมสเตย์เนาะนี่เลยนี่คือทางเข้ามีทั้งหมด 3 หลังเนาะ นี่บ้านพักก็คือจะเป็น ทรงนี้เลยเป็นไม้แล้วก็มีความวินเทจวินเทจหน่อยเนาะนี่ ถ้าดูด้านนี้คือ โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนน่าจะกางเต็นท์ได้นะคิดว่าเดี๋ยวลองไปถามพี่เจ้าของที่พักกันแล้วก็ อ๋อน่าจะกางเต็นท์ได้มีห้องน้ำด้วย เป็นที่จอดรถตรงนี้คือจะเป็นที่นั่งชิลเนาะถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ป มาทั้งหมดเหมา3หลังเนี่ยมานั่งชิลตรงนี้ได้เลยเนี่ย นี่ อ๋อเป็นไม้ นี่เลยข้างในห้องพัก ก็จะมีโต๊ะมีระเบียงให้นั่งชิลเนาะนี่ชมวิว เปิดประตูเข้ามา นี่เลยอุ้ยห้องน่ารัก มีพัดลมให้ด้วยแต่บอกเลยว่าแค่เข้ามาคือ อากาศก็เย็นมากๆแล้วเนาะด้านในห้องพักก็คือกว้างเหมือนกันเนาะสำหรับ2คนกำลังดีนะหรือคนเดียวก็นอนได้แบบชิลๆเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในห้องก่อน โอ้ห้องน้ำดีเลย นี่มีชักโครกเรียบร้อย สะอาด คืนนี้เราก็จะพักที่นี่เนาะแล้วเห็นว่าที่นี่คือใครมาก็ต้องมาชิม ผัดไทยโบราณเนาะของที่นี่เห็นพี่เขามีร้านอาหารด้วยเดี๋ยวเราลองไปชิมผัดไทยที่ร้านเขาเนาะคือบรรยากาศร้านก็คืออยู่ติดริมน้ำเลยเนาะไปเดี๋ยวเราก็ไปดูกันตรงโซนที่พักก็จะมีโซนห้องอาหารเนาะแล้วก็นี่เลยใครมาพักที่นี่นะก็ต้องไม่พลาดกับเมนูนี้เลยผัดไทยโบราณกลางป่าเนาะบ้านนาตองนี่เลยกับบรรยากาศท่ามกลางป่าฟังเสียงน้ำไหลด้านหน้าเนาะตรงนี้คือจะเป็นจุดเช็คอินมีคาเฟ่มีร้านอาหาร แล้วดูบรรยากาศ ระเบียงริมน้ำคือดีมาก โอ้เงียบสงบส่วนตัวมากๆตอนนี้คืออากาศเริ่มเย็นขึ้นละนี่ด้านหลังเรานี่ก็คือเป็นคาเฟ่จุดเช็คอินร้านอาหารเนาะเมื่อกี้ที่บอกไปหยุดเวลาที่นาตองเนาะนอนนาตอง1คืนอายุยืน1ปีเนาะนี่วิวและบรรยากาศแบบนี้เลย ฝายน้ำและภูเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นหมอกกันว่าด้านหน้า ฝายเนี่ยคือจะมีหมอกหรือเปล่าเนาะแต่บรรยากาศคือดีมากๆและนี่ ริมน้ำนี่คือน้ำแม่น้ำ ไหลผ่านเนาะก็จะมีปลาคาร์ฟด้วย ตัวใหญ่มากคือสวยน่ารักมากๆอ่ะ อาหารเย็นของเรานี่เลยผัดไทยกลางป่าบ้านนาตองเนาะนี่ใครมาพักที่นี่ก็ต้องได้ชิมแล้วก็มีพี่เขาทอดหมูยอมาให้ด้วยนี่น่ากินมากๆแค่ใส่ใบตองก็คือแบบดูน่ากินขึ้นเยอะแล้วอ่ะ เส้นนุ่มมาก ใครที่ชอบแบบผัดไทยแบบชุ่มๆนะโอ้โหบอกเลยว่าดีสายหวานนะ <laughs> อันนี้คือแบบกลมกล่อมแบบตรงสเปคผัดไทยของไทยเลย บอกเลยว่าเป็นผัดไทยที่อร่อยที่สุดในนาตองเลย เพราะมีร้านเดียว ไม่เกี่ยวใช่ไหม <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากที่เราอาบน้ำมาแล้วเนาะ ก็เมื่อเช้านี้แอบส่องไปแล้วว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไง คือบรรยากาศดีมาก ก็วันนี้ออกครึ้มๆเมื่อมีหมอกเล็กๆ นี่ เราจะพาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกัน นี่เมื่อเช้านี้ ป้าแม่บ้านก็คือเอาข้าวมาให้กินแล้วข้าวเช้าเนาะนี่มาเป็นแบบปิ่นโตแบบนี้เลย อากาศคือตอนนี้คือเย็นมากๆเลย นี่ เมื่อเช้านี่แอบมาเดินก่อนหน้านี้แล้วเห็น ตรงนี้คืออยู่ส่วนใหญ่คนที่นี่คือจะปลูกผักปลูกผลไม้แล้ว รู้ไหมว่าเรานอนอยู่ใกล้ต้นอะไร นี่เลยเพิ่งเคยเห็นต้นรองกองที่แบบต้นใหญ่และลูกเยอะขนาดนี้เนาะนี่รองกองสดๆจากสวนเห็นไหม นี่ตรงนี้เต็มต้นเลยอะ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่แบบโอ้โหดีมากๆบรรยากาศดี เจ้าของไอดีเป็นกันเองดูแลแบบพี่เจ้าของคือแบบชอบทำอาหารคือทำอาหารอร่อยมากแล้วพี่เขาใครมาแพร่นี่คือพี่เขามี ร้านอาหารเลยเนาะนอกจากที่จะเป็นที่พักเล็กๆนี้มีร้านอาหารพวกคั่วไก่อะไรเงี้ยแต่คือพี่เขาถนัดพวกงานผัดต่างๆแต่ถ้าใครอยากกินผัดไทยสูตรโบราณกลางป่าที่เนี่ยต้องมากินที่นี่เท่านั้นคือมาพักแล้วมากินที่นี่เนาะเดี๋ยวพาเดินไปดูหน้าที่พัก สักนิดมีริมน้ำด้วยบรรยากาศคือแบบดีงามนี่เดินออกมาแล้วมีระเบียงเขาเรียกว่าอะไรอะระเบียงน้ำริมน้ำให้แบบนั่งชิลด้วยน้ำที่นี่ก็คือไหลมาจากบนภูเขาเนาะ มีตลอดทั้งปีเหมือนเรานอนอยู่ข้างน้ำตกเลยเพราะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลามา ไม่คิดว่าในอำเภอเมืองแพร่เนาะในอำเภอเมืองแพร่จะมี ที่พักแบบนี้ คือแบบขึ้นมา30โลก็เจอแบบธรรมชาติที่แบบ โอ้โห สดใสสดชื่น คือแบบได้สูดอากาศแบบเต็มปอดมากๆเลยอะ นี่ใครไม่ได้เอาอาหารมาก็คือมาสั่งพี่เขาได้เนาะมานั่งชิลนั่งคุยกันเนาะมาดื่มชิลๆได้ด้านหลังคือดีมากแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าอย่างนี้คือหมู่บ้านนี้คือเป็นหมู่บ้านนาตองเนาะ แล้วก็คือใครมานอนที่นาตองเนี่ยคือเหมือนแบบนอน1คืนอายุยืน1ปีคือแบบอากาศดีทำให้เรามี ร่างกายที่แข็งแรงเนาะก็คือแบบอากาศดีมากจริงอากาศเย็นเย็นทั้งปีเลยแล้วนี่เลยอยากให้ดู วิวแบบนี้โอ้โห เป็นฝายกั้นน้ำเล็กๆเนาะด้านหลังเป็นภูเขาแล้วน้ำไหลใสมากนี่ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันเนาะนี่มีนี่ด้วย ปุ๊บ ดู ชุบ ดู โอ้โห เต็มเลย โอ้ สดชื่นนะเห็นแล้วแบบ ใครที่ชอบธรรมชาติเนาะอยากมาแบบพักผ่อนโฮมสเตย์ ท่ามกลางหมู่บ้าน กลางหุบเขาและสายหมอกเลยคือแบบโอ้โห ที่นี่คือแบบตรง ครบมาที่เดียวจบครบเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากัน ก็ใครที่มาพักที่นี่ก็คือ ตกราคาหลังละ 1,400 บาท รวมอาหารเช้าเนาะส่วนอาหารเย็นก็คือมาสั่งอาหารของพี่กินดีกว่าเพราะว่าคือกับข้าวของพี่คืออร่อยและจัดเต็มมากๆ ที่นี่ก็จะมีร้านขายของชำต่างๆเนาะแต่ไม่ค่อยมีร้านข้าวร้านข้าวก็อาจจะมีแค่ประมาณ ขนมจีนอะไรเงี้ยแต่คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับถ้าอยากกินอะไรเพิ่มเติมจากอาหารของพี่เขาก็เตรียมมาเนาะนี่ไก่ทอด ว้าวผักกูดผัดน้ำมันหอยเนาะโอ้โห น่ากินมาก หอมมาก ไข่เจียว ไข่เจียวบ้านๆแต่คือแบบ น่ากินมากๆพออยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้คือกับข้าวง่ายๆแต่พอเราได้กินข้าวกับบรรยากาศแบบนี้คือยังไงก็ดี นี่คือเมนูอาหารเช้าของเราวันนี้เนาะก็แต่ละวันก็แล้วแต่วัตถุดิบของแต่ที่มีเนาะว่าจะได้กินอะไรเนาะ ที่ช้อนใส่ถุงมา ผักกูดดูดิ ยอดสดๆจากริมน้ำเมื่อกี้เลย ดีผักกรอบกินข้าวร้อนๆนะ นึกถึงแบบเวลาเราไปเที่ยว บ้านญาติต่างจังหวัดเนาะหรือบ้านตัวเองเนาะ มากินข้าวเช้า ท่ามกลางบรรยากาศต้นไม้คือที่จริงๆที่กรุงเทพ หาไม่ได้เลย แล้วแบบ
และสำหรับใครที่มาเที่ยวบ้านนาตองเนาะอีกหนึ่งพิกัดที่น่าสนใจของที่หมู่บ้านนี้ก็คือจะมีพิพิธภัณฑ์โบราณคดีเนาะของชุมชนเนาะตรงนี้ก็คือจะมีโครงกระดูกอายุกว่า 4,500 ปีเนาะก็อยู่ตรงบริเวณที่วัดเลยเนาะในหมู่บ้านเดี๋ยวเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่า ลักษณะจะเป็นแบบไหนเนาะไปนี่เลยตรงนี้เลยก็จะมี อาคารพิพิธภัณฑ์อยู่เนาะตรงบริเวณวัดเลย ไป หลังจากที่เราไปดูพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกเนาะที่มีโครงกระดูก 4,500 ปีเนาะอีกหนึ่งพิกัดที่ต้องมาดูก็คือที่นี่คือเขาจะมีเต่าปูรูเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง อยู่ตรงไหนนะครับ เต่าปูรู
ไม่บอกค่ะ
อ๋อ มาถึงแล้ว ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือน ศูนย์อนุรักษ์เต่าปูรูเนาะนี่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอไหมเอามาส่องนี่เห็นแล้วเห็นหัวแล้วนี่หางยาว ก็คืออันนี้คือปกติแล้วเขาก็จะอยู่ในป่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มันปีนต้นไม้ได้ด้วยเหรอครับ
เออถ้ามันมีมันก็พอให้มันเอียงก็ขึ้นได้อยู่แล้ว
อ๋อเอียงเอียงก็ขึ้นได้ด้วย
มันเป็นสัตว์พวกหากินกลางคืนครับ
อ๋อกลางวันคือนอนหลับใช่ไหม
กลางวัน
อ๋อจะหลบ ตรงนี้คือมีกี่ตัวครับ ที่
คงจะเหลืออยู่ประมาณสัก5-6 ตัว
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
มุดเข้าไปใต้นู่นแล้ว ก็ระหว่างทางไปบ้านนาตองเนาะก็เราก็มาเจอกับคาเฟ่ริมน้ำเนาะห้อมเนาะคือบรรยากาศดีมาก ดีจนต้องแวะเลยอะนี่อยากให้ดูหน้าร้านก่อน นี่คือหน้าร้านคือแบบน่ารักมาก เห็นว่าด้านหลังมีน้ำไหลเป็นลำธารเป็นน้ำตกเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวสั่งกาแฟไปละเดี๋ยวรอดู แล้วเราก็ลงมาด้านหลังแล้วเนาะของคาเฟ่ร้านอาหารเนาะตรงนี้ก็คือมีน้ำตกด้วย ก็คือเป็นน้ำที่ไหลลงจากด้านบนเนาะนี่ด้านหลังเรา โอ้ สวยเลย บรรยากาศดีมากยังชิลบรรยากาศคือยังดีเลย ลงเล่นน้ำได้ด้วย มีเด็กเล่นน้ำ นี่
บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งพิกัดในแพร่ที่ห้ามพลาดเลย ใครที่ชอบเที่ยวแนวธรรมชาติ นอนโฮมสเตย์ สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน หรือหมดพลังหาที่ชาร์จแบตอยู่ แนะนำที่นี่เลย และใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า